ไม่รู้กูอยากเล่น จ้า ไอ้เหี้ยหยิบดาบมาแล้วก็เก็บแล้วก็เก็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องเล่นยังไงวะ กูอีกแล้วเหรอ โอ้ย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  โอ้โหเหี้ยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรกันอะ
ไอ้เหี้ยมันไม่อยากอะไรทั้งนี้
วิ่งมาแจกกันเหรอ วิ่งมาแจกกันใช่ไหม
ไม่ต้องเยอะ
ไอ้เหี้ยเขาต้องยกกองทัพมาสู้กับพวกมึงเลยเดี๋ยวไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงใจเย็นหน่อยดิ เฮ้ยใจเย็นหน่อยนุ่ม นุ่มหนุ่มน้อยมิโดริยะ มิโดริยะคุง เฮ้ยมิโดริยะคุง ท่าเหี้ยเหรอวะ เออเฮ้ยซูเปอร์ฮีโร่ ไม่มีใครโผล่มาทุบใช่ไหมโอ้ยโอ้ยเหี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 ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจหมด มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่เปล่า โอ้ยเหี้ยแม่งทุบกูอีกหอย หอยทอดกระเทียมดองเลย
เสียแข่งหมดแล้วแต่
เออ
แล้วที่หาย มีได้ปะล่ะ
มารับอยู่อ่ะน่าได้นะ
ไอ้พวกเหี้ยนี่มันใต้โถมเลย ผมดินเลย
มันจะให้แครี่ได้ป้อมไง
มาแล้วเว้ยเป้กูมาแล้ว ได้สองตัวแล้ว
ระวังนะเว้ยเฮียเลือดเหลือแค่นี้เองลงกูอะไรลงไม่ได้เฮียไอ้แรดก็เลือดน้อย
มาเลยแล้วก็
ไม่ไหวเอ้า เออโอ้โหตายห่าก่อน ให้แก๊กยืนอ่ะ แก๊กยืนน่าจะไหวอยู่เอ้าเฮีย จบละ
ความเสี่ยง ความเสี่ยง
เอาเฮีย
อือ
แม่งระบำมั่ว ไปแล้วไอ้สัตว์
อือ
เอ๊ะไปไปดิมั้งวะ
ไม่มีใครไม่มีใครทำก็ด้วยทำก็ด้วย
ซานิส กูไว้ใจได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่ากูโดนซานิสกระโดดทุบหัวนะไอ้สัตว์
ได้เลยได้เลย
โอ้ย
เดี๋ยวอะไรวะ
โดน double trouble ไอ้เหี้ย
ช่วยช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อยมาดูสิ
ฮะอะไรอะไรใครดูด แล้วคิวเลนกูขึ้นมาไหมข้างบนเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่บ้าพลังอะไรวะนะ ไอ้คิวไม่มี ที่ว่าตายห้าตายโง่กันหมดเลยเว้ย ไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่ เข้าไปดูแล้ว
มาทำไมไอ้บ้านนาดัวน้องไม่ต้องกลับคืนมา คงจะไปไม่ลาปรีนาไปโยเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังแล้วก็วิ่งหนีไปแล้วก็กูตาย
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยเว้ย
อ่าเจ้าเล่
มามันมา โอ้ย
โอ้โดน double trouble
ดึงดึงดึงโอ้ย นี่แทงไอ้เหี้ยทำมาสักอย่าง
เฮ้ยสวยนั่นแน่
ดึง ไอ้เหี้ย
เอาเอาอีกตัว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 เออ เออนายก็เล่นคิวเลนเป็นเหมือนกันนี่วะเจ้าหนุ่มน้อยมีโดริยะ
มันไม่ได้เล่นเป็นแล้วเว้ยไอ้เหี้ยทำตัวยากหรือ โอ้ เดี๋ยว
กำลังกำลัง save กำลังไป save
ไปไล่ไล่
หนึ่งตัว สองตัว โอเค ทำอะไรอ่ะอ๋อเคลียร์ creep เอ้ยตี creep เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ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 
เหี้ย
ไอชิบหายเดินมาเซอร์ไพรส์กูเฉยเลยควยตกใจหมด โอ้ย เฮ้ยมันมาข้างบนว่ะเจ
บนเยอะบนเยอะบนเยอะ
ป้อมยังไม่แตกเลยรีบเหรอ เอ้ยตัวมันฝั่งมันไอ้นี่ป่านี่เอาเศษกูดีเงี้ย เออสวย
หาย
เฮ้ยข้างหลัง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 อ้าวตายเลิกไม่ต้องตามแล้ว
โอ้ย เรื่องนี้ทำลงมา
เฮ้ยสวัสดี เอาเฮียชิบหายแล้วเอา เอามางี้ก็เสร็จกูดิ
อุ้ย
เฮ้ยสวย
อยู่ในนั้นเอ้า โอ้
เอาเอาอะไรวะ
อย่าโดนล็อกขา
โอ้ เฮ้ยมาแล้ว
ไปดูดูสกอร์กู
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เราหัวรอมันอยู่ เหี้ยเอือดว่ะ
เฮีย
โอ้ยพอแล้วกูเจ๊กูมันไอ้เหี้ยบวกนะ
เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนดูที่ที่จะไปก่อน เอาแล้วกูลงใครวะเนี่ยเอาเอาไอ้เหี้ยติดไอ้เจ
ของกูเนี่ย
ตายหมด
มังกรกูกำลังทำหน้าที่อยู่
ก็ให้วิปตีน่าจะไหว นะแค่แค่น่าจะไหวอะ ถอยอะไรไม่ถอย
ที่กูทอดเลย
กูถอยก็ได้กูขอโทษ ขอโทษค่ะเฮ้ย
เฮ้ยกูโดนไอ้กูโดน
มีมีคนคอย support มึงอยู่
ไอ้ยี่มันว่าเป็นเหี้ยอะไรกูเนี่ย
โอ้ยโหได้ตัวนึงไอ้สัตว์
เมาเหรอเมาเหรอไอ้สัตว์เมาเหรอ
เสด็จเสดวอ๋อต่อยต่อยต่อยเร็วเร็วเร็วมวยมวยเร็วมวยโคกมวยโคก
นี่ บอกอยู่
มวยโคก
บอกอยู่ เหี้ยฟิกเกอร์ไอ้สัตว์เตรียมฟิกเกอร์มาเลยเหี้ย ตายเหี้ย
แล้วมันไปทำทำไมมันไปยืนตรงนั้นทำไมวะ อะไรของมันไวะเฮีย
ดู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 
เนี่ยมึงเจอ Star Burst Steam
กูยี่ก็ตายสัตว์
ไปดันป้อมปล่อยให้แม่งมันตีตรงนั้นไปเถอะ
ดันลงกลับแล้ว ไอ้เหี้ยเอากู
เอาเฮียกูพุ่งแรงกูวะ
ตามมันอยู่บนเดือน เราเกิด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบตาย
โอ้โห
ตาย
ไอ้เหี้ยมันมันมันมากูกูกดธนูไอ้เหี้ยแม่งตีมาเลย
อ้าว อ้าวอ้าวอู้ยังมีคนรอดยังมีคนรอด
มีกินมีกินมีกินอ่ะ
<laughs> อ้าวไอ้เหี้ย อ้าวเอาไอ้เหี้ยเอาอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โหกูตาย ให้กูได้เล่นเนอะ โอ้ตัวไอ้ดึงมาโดนราคาอยู่
โอ้เออสวย
เฮ้ยบอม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 
ฉันต้องรอคิวเลนอีกนานไหม แล้วก็รอคีปอีกนานไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กูรู้เลยเกมนี้ใครแพ้
นี่ดีกว่าไหม คิวเลน
กูแพ้
คิวเลน
ไอ้ยี่ แกมันยืนข้างหลังกูไอ้เหี้ยอะไรวะ
คิวเลน
ไปแล้ววะ
ไม่รู้เรื่องไอเด็กเหี้ยไอเด็กชั่ว ไอเด็กอกตัญญู
กินยาใน เกมมัน
ล้มเวทีไอ้เหี้ยเด็กเด็กเด็กเหี้ย หน้าหีจริงๆ มึงจะเอา เอ็ม วี พี ให้ได้ใช่ไหมฮะเนี่ยมึงดึงมาสักตัวไอตัวอะไรก็ได้อะสักตัวแค่ตัวเดียวไอ้เหี้ยแล้วใครปล่อยเด็กตรงกลางวะ
เดี๋ยวมันดึงลงมามันดึงลงมาถอยลงทุกคน กูไม่ได้ทำอะไรแก ตายแก
ตายเอาคีบ ตีบ้านดีกว่า
อยู่แดนล่าง
Star Burst Steam เอาไอ้เหี้ยตีบ้านไม่ได้สัตว์ลืม ไอ้เหี้ย skill หนึ่งลืมไปว่ามันตีบ้านไม่ได้หอยรอดเลย